เอาก็ก็สวัสดีครับวันนี้ ก็อยู่ใน Vlog ของเด็กชาย siwat ปานเผ็ดนะครับ
นี่เราอยู่กันที่สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี
คาบแรกก็จะสอบวิทย์เพิ่มนะครับตอนนี้
เฮ้ยคำแรกตอบเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่บอก
คาบแรก เอ้ยไม่ใช่คาบแรกไม่ใช่ แล้วมันสอบคาบไหน
ก็ไม่รู้สักคำหนึ่งอ่ะ เกมเกม
แต่มันมีวิทย์ด้วยแล้วเปล่าวะ
เกมเกมเกมสอบข้างไหนอ่ะวิทย์เพิ่มสอบข้างไหนอะเกม
คำท้ายสองคำท้ายอ๋อ
อ๋อสอบข้ามท้าย
ก็วันนี้เราก็กำลังจะลงไป เข้าแถวนะครับเรากำลังลงบันไดจากชั้นสองไปชั้นหนึ่งนะครับผม ซึ่งเราไปเข้าแถวกันซึ่งการเข้าแถวจะเป็นยังไง ไปดู
ไม่ไม่ดูไม่ได้เขาไม่ให้ถ่ายได้
ได้ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป กินข้าว
ไปกินข้าวเลยเหรอ
ไปกินข้าวกันนะครับผม
กินข้าวเสร็จแล้ว
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
กิน
A few moments later.
สอบอังกฤษเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ <coughs> ก็ดีก็ดีครับ ก็ดี
ดีคือง่ายใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับ ก็นับว่าเป็นข้อสอบที่ ต้องใช้สมองพอสมควรเลย
อ่าถ้าไม่ใช่สมองก็ทำไม่ได้สิครับ
ในการท่องจำ ใช่ครับ แล้วก็จะไม่มีสมองคิดวิเคราะห์แยกแยะกัน ถามคนนู้นก็ได้
ตินครับตินครับข้อสอบเป็นไงบ้างครับอังกฤษครับ
ฮะ
ข้อสอบเป็นไงบ้างครับ
กำกวมเกิน
<laughs> เขาบอกมา
ใช่ครับ คือมันจะมีแบบสลับแบบเหมือนสลับฟันปลาอะไรแบบ
อ๋อฟันปลาเป็นไงฟันปลา
ทำให้เรา ฟันปลาแหลมคมเขาว่า
ฟันปลาภาษาอังกฤษคืออะไร
อ่า fish
ทีทอ่ะไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ทำไมอะ
ฟันปลาภาษาอังกฤษคืออะไร
ฮะ
ฟันปลา
ฟิตทูธ
ฟิชจูด เออ
เออเป็นแค่ฟันเป็นแค่ฟัน
เออกูกูว่าใช่ว่ะ
ใช่ใช่ไหม
กูก็ไม่รู้
มันคือฟิตทูธใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหมเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับข้อสอบเป็นไงบ้างครับ ไอ้เหี้ย
ผมถ่ายถ่าย Vlog
หลับตาทำอะหลับตาทำอย่างเงี้ย
อ๋อทำได้
อืมทำได้
เฮ้ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ได้เต็ม
ได้สองข้อ อ้าว ชงช้าชงช้าชงช้า
อะไร
วิชาต่อไปสอบอะไรอีกครับสอบอะไรอีก
ถ้าเราไปเราจะสอบวิทย์เพิ่มกัน
โอ้โหวิทย์เพิ่มเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
นะ เรื่องความอ่าระบบนิเวศก็
สอบ เดี๋ยวก็สอบละ
เดี๋ยวก็สอบกันต่อครับ
เออ
Two thousand years later.
เป็นไงบ้างครับเน็ต
ใช้ได้
ง่ายเหรอ
ใช้ได้
อ๋อใช้ได้อ๋อ
ยากใช้ได้
อ๋อ
ทำไม
เน็ตครับ
ว่า
เราจะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ไอเน็ต เราจะไม่เจอกันห้าวันนะเน็ต
ก็สวัสดีวัน
สวัสดีอะไรล่ะอ๋ออ๋อปีใหม่ อ๋อ ปีใหม่
ปีใหม่
อ๋อ
ปีใหม่ไม่ใช่ปีเก่า
แปลว่าปีเก่าก็ไม่ใช่ปีใหม่
มันก็ใช่ เป็นสมบัติการท่องเที่ยวก็ตอนนี้ขอลาไปก่อน